สวัสดีตอนสายๆครับผม พบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับ วันนี้ ช่องเกษตรไทภูก็มาพามาพาเพื่อนมาดูทุเรียนสวนหลังบ้านอีกเช่นเคยนะครับผม พิกัดนะครับของ สวนของช่องเกษตรไทภูก็อยู่ที่ อำเภอดงหลวง นะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ บ้านกกตูมนะครับ ปลูกทุเรียนหลังบ้านนะครับยี่สิบกว่าต้นแต่ต้นที่ จะเอาผลผลิตได้ก็มีประมาณ สี่ ต้นนะครับ แต่ต้นที่มีดอกน่าจะเห็นชัดๆก็มาต้นเดียวปีนี้นะครับ เนื่องจาก สภาพอากาศนะครับ ค่อนข้างหนาวสลับ ร้อนนะครับในช่วงกลางวันนะครับ วันนี้ก็มา สายๆหน่อยวันนี้หลังจากที่ เปลี่ยนเวลาให้น้ำนะครับ เป็น ให้น้ำช่วงสี่โมงเช้านะครับ เพื่อปรับความชื้น ในช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับ ให้กับต้นทุเรียนของเรานะครับ หลังจากที่ช่วงเช้าๆเจอสภาพอากาศหนาวนะครับ เราปรับเวลาให้น้ำนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ เห็นดอกทุเรียนนะครับ เริ่มทยอยออกมานะครับ เป็น รุ่นเหยียดตีนหนูนะครับ ผมก็ทำการ แต่งแขนงออกนะครับ ก็คือซอยแขนง ที่อยู่บริเวณบริเวณโคนกิ่งนะครับ แต่งแขนงออกนะครับ แต่งแขนงออกนะครับ เพื่อลดการแย่งอาหารของดอกนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกรุ่นแรกมาชุดเดียวเลยนะครับ รุ่นแรก นะครับ มะเขือพวงเล็กนะครับ มะเขือพวงเล็กจะเข้ารุ่งรุ่น รุ่นกำไรแล้ว นะครับ ก็มีดอกชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองนี่ก็จะออกเยอะหน่อยนะครับ เป็น รุ่นเหยียดตีนหนูนะครับ เหยียดตีนหนู นี่นะครับ ก็จะออกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีหลายกิ่งนะครับ สองสามกิ่งนะครับ นี่ครับรุ่นนี้ก็จะมาเยอะนะครับ รุ่นนี้จะมาเยอะ ก็คือรุ่นที่สองของสวนนะครับ พอมีความหวังที่ว่าปีนี้เราจะได้ ทานผลผลิตนะครับ ปีนี้ค่อนข้างเอาดอกค่อนข้างยากเลยนะครับ ทุกคน นี่ครับ ดอก ที่สวนแบบมาแค่นี้ก็ถือว่าแบบ มีกำลังใจแล้วนะครับ ดีกว่าไม่มานะครับ ทุกคนเนื่องจากสภาพอากาศไม่เป็นใจเลยนะครับ หนาวติดต่อกันหลายวันนะครับ อากาศ ช่วงเช้าๆนะครับ หนาวมากนะครับ ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ อีสานตอนบนนะครับ นี่ครับ นี่ วันสองวันนี้อากาศอากาศก็จะอุ่นขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการพัฒนาของตาดอก น่าจะดีขึ้นนะครับ ผมก็เลยมาทำการ ตัดแขนงนะครับสอยแขนงทิ้งนะครับสอยแขนงทิ้ง เพื่อลดการแย่งอาหารนะครับทุกคน ตามบริเวณท้องกิ่งนะครับ ตรงไหนมีแขนงนะครับ ตรงไหนมีดอกต้องสอยออกนะครับ เพราะว่าเราเห็นเห็นดอก เป็นรุ่นเหยียดตีนหนูแล้วนะครับ ก็ทำการสอย แขนงทิ้งเลยนะครับ ทุกคน นะครับ ถ้าปล่อย ไว้แบบ รกหนาแน่นเกินไปก็จะเป็นที่หลบซ่อนของแมลง ศัตรูพืชแล้วก็ เป็นการแย่งอาหาร ของดอกด้วย เพราะฉะนั้น ก็คือ ทำการสอยออกนะครับ ก็จะทำให้ต้นโล่งด้วยนะครับ แดดก็จะสามารถ ส่องถึง โคลนถึงดอกได้นะครับ ในการสะสมของเชื้อราก็จะน้อยนะครับ ช่วงแรกที่ไม่เอาออก นะครับ เพราะว่าต้องการ ให้เป็นการสะสมอาหารนะครับ เมื่อสะสมอาหาร ได้นะครับ ดอกมาแล้วก็แขนงก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เราต้องแต่งออกนะครับ บางสวนนะครับ แต่งออกก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่ ที่สวนท่านไหนใช้นะครับสำหรับผม ผมจะเก็บไว้ สะสมอาหารสร้างอาหารก่อนนะครับ ในช่วงแรกพอเราได้ดอกนะครับ เราค่อยเอาแขนงทิ้งนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้สั้นๆนะพาเพื่อนมาดู การเปลี่ยนเวลาการให้น้ำนะครับ เป็นช่วงสายๆนะครับ เพื่อที่ช่วงเที่ยงๆนะครับ ต้นทุเรียนจะได้ไม่เครียดนะครับ จะได้ไม่ร้อนนะครับไม่ให้มีความชื้นสูงๆนะครับ แล้วก็มาแต่งแขนง ภายในทรงพุ่มออกนะครับ เพื่อลด การแย่งอาหารแล้วก็การสะสม ของแมลงศัตรูพืชนะครับ นี่ครับ แต่งแขนงออกแล้วก็จะดูแบบโล่งๆหน่อยนะครับ ตอนแรกก็จะออกจะทึบๆนะครับ นี่ครับ ต้นนี้เป็นต้นความหวังนะครับ ปีที่แล้วก็ให้ผลผลิตหวังว่าปีนี้ จะมีผลผลิตให้เราได้เชยชมนะครับ ทุกคน นี่ครับ แต่งออกมันก็จะแบบโล่งๆนะครับ ลมอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับนี่อากาศหมุนเวียนได้สะดวกนะครับ ถ้าปล่อยมันทึบเกินนะครับ มันอาจจะ อับอากาศอากาศไม่ถ่ายเทนะครับ ต้นไม้อาจจะ เครียดนะครับ เพราะฉะนั้น เห็นดอก เหยียดรุ่นเหยียดตีนหนูแล้วก็ทำการ ซอยกระแหนงออกนะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวช่องเกษตรไทภูจะอัปเดตให้ดูเรื่อยนะครับสำหรับสวนทุเรียนหลังบ้าน นะครับ เพื่อนๆด้านไหนที่ กำลังปลูกอยู่อย่าท้อนะครับ ถึงเราจะอยู่ที่ ในพื้นที่ที่ ปลูกทุเรียนค่อนข้างยากก็คือบางปีนะครับ มีอากาศค่อนข้างหนาวไม่เอื้ออำนวยนะครับ ก็ต้องทำใจ บางปีมีอากาศอุ่นนะครับ ปีนั้นผลผลิตของเราก็จะดีแน่นอนนะครับ ทุกคน ช่วงสายๆนะครับ ทุเรียนได้รับแสงแดดก็จะดูดีมีออร่ามีความสดชื่นนะครับ ทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวนเกษตรไทภูก็ทยอยปลูกไปเรื่อยนะครับ มีต้นเล็กต้นใหญ่ ประปนกันไปนะครับ พยายาม ปลูกซ่อมต้นไหนตายไม่ยอม แพ้นะครับ หา ปัญหา หาสาเหตุให้เจอแล้วทำการ เรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ